สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ Pkbee Lifestyle พานะ มาบ่อตกปลาอินทูลนะครับ บ่อตกปลาอินทูล อยู่ บ้านศาลานะครับ ใกล้ๆกับอบจ.ลำปาง ตามมาชมกันครับวันนี้ บรรยากาศก็ดีครับวันนี้แสงแดดไม่ค่อยมี สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศที่บ่อลุงทูนนะครับ อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ก็อยู่บริเวณแถวๆซอยข้างอบจ.ก่อนถึงอบจ.นะครับถ้ามาจากตัวเมืองลำปาง วันนี้ก็เป็น วันเปิดบ่อครับ วันแรก ยังไงเดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมกันครับ นี้พานานามาเยี่ยมชมกันสำหรับบรรยากาศวันนี้ ก็ค่อนข้างจะอากาศเย็นนิดหน่อย ยังไงไปดูบรรยากาศ นานาเขาตกปลากัน วันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปตามหาลุงทูลกันครับ
อ้าว
สวัสดีครับลุงทูลครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้พบกันนานเลยครับกว่า17 ปีนะครับสำหรับวันนี้ครับนะเพื่อนๆ FC ทุกท่าน วันนี้ก็พามาชมบ่อลุงอินทูลนะครับบ้านศาลา ก็บริเวณ ก่อนถึงอบจ.นะครับถ้ามาจากตัวเมืองลำปาง เป็นไงบ้างครับวันนี้ลุงทูล ปล่อยปลาวันแรกหรือไงครับ
ก็ปลามันก็ อย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ย
วันนี้ปล่อยกี่โลครับ
350 โล
350 โลโอ้โหรับกี่สายครับวันนี้
วันนี้35 สาย
35 สายโอ้ค่อนข้างเยอะแล้วครับเต็มหมดแล้วครับไม่มีที่ว่างเลยนะครับ อ๋อยังไงเดี๋ยวขอทักทายน้าๆกันก่อนนะครับ
เอาเลยครับตามสบาย
ตอนนี้ชมบรรยากาศกันก่อนนะครับทักทายน้าๆกันก่อนครับ ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับตอนนี้ โอ้โหไซส์สวยแล้วครับมองไกลๆไม่น่าจะดันโลครับ บรรยากาศคึกคักครับวันนี้อากาศแดดไม่มีครับไม่ร้อน ชมบรรยากาศรอบๆบ่อกันครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับนาๆทุกคนสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 10:35 น.ครับ แดดไม่มีครับแต่ลมค่อนข้างจะแรงครับบรรยากาศกลางท้องทุ่งนา บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ลุงอินทูลเขาขุดขึ้นมาใหม่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆบ่อกันครับนะ
บ่อใหม่บ่อใหม่ บ่อใหม่ปลาลงใหม่เปิดนัดนี้นัดแรก
สวัสดีครับณรงค์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ ลุงทูลเขาลงปลากี่โลนะครับ
354โล
วันนี้นับกี่สายครับ
ผมวันนี้มี37สาย
37สาย
นี่เก็บค่าตัวคนละ400
คนละ400ครับ
ครับผม
ช่วงเช้านี่ นาๆท่านใด ได้วัดปลาจนเมื่อยแขนบ้างครับวันนี้
มีหลายคนฮะ ที่ไม่ได้ปาล์มมามีอยู่แค่
ที่ปาล์มคือ
2 คน
ที่ปาล์มนี่บอกชื่อได้ไหมครับนะอะไรครับ ที่ยังปาล์มอยู่
มีนายปาล์มว่าไหน
<laughs>
นายแก้ว
นั้นแดง
เซียนแก้วนะครับ
นายแก้ว
<laughs> เซียนแก้วได้5ตัว <laughs> น้าแดงวัดเกาะก็ปาล์มนะครับ
นายป้านนายป้านนายป้าน นายป้านที่ปาล์ม
เดี๋ยวเราไปดูนะที่ปาล์มกันครับ
นายป้าน
รู้สึกว่าทาง ซีกซ้าย หัวหน้าเขาเยอะปลาครับเดี๋ยวเราไปดูไซส์กันครับ ไปดูไซส์กันครับนะ ไซส์สวยครับ ไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับนะ ไซส์ 7-8 ขีดนะครับ สวัสดีครับ นานาเป็นไงบ้างครับ <laughs> เมื่อกี้ถามหาเซียนแก้วอยู่ถามลุงทูลลุงทูลก็บอกว่าอยู่แถวนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนเซียนแก้วอยู่ไหนครับ
นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้สวัสดีครับ 17 ปีไม่ได้เจอกันครับ
นี่ครับ ครับโอ้โห
ยังหล่อเหมือนเดิมครับ
ครับเดิมครับ
ผมไม่ขาวเลยครับ
อ้าวผมยอมครับผมยอม เลิกจอมเบ็ดแล้วครับ
จอมยูครับ แต่ผมไปทำคลิปทำอย่าง
อ๋อทำคลิปทำ ใน เดี๋ยวจะแล้วรอผมคิดก่อนค่อยไป
<laughs>
แต่มันไทยมาไม่คืนวะน้ำกิน ในจมที่ใน
ครับเพื่อนๆ FC นะครับวันนี้ก็ มีโอกาสดีทั้งทีครับเปิดบ่อใหม่ครับ ก็มาพบกับน้าแก้วครับ ซึ่ง น้องๆแถวนี้ก็เรียกกันว่าเซียนแก้วครับ ก็จากการ ไม่ได้เจอกันกว่า 17 ปีครับวันนี้
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราจะมาถามเทคนิคน้าแก้วกันครับว่าวันนี้ น้าแก้วตั้งทุ่นยังไงใช้คันเบ็ดระยะไหนนะครับ
อ๋อ
ที่จะมาพิชิตปลาวันนี้ ขอน้าแก้วช่วยอธิบายนิดนึงครับ
อ๋อวันนี้ใช้เบ็ด36ครับ
ระยะ36ใช่ไหมครับ
ระยะ36
ตั้งทุ่นยังไงครับ
ตั้ง balance ครับ
ตั้ง balance
balance สองขอ
ตั้ง balance 2 ขอนะครับ
เขาบอกจะบอกให้สองขอ
อ๋อครับเปิด 2 ขอนะครับวันนี้
ขอทุ่นตั้งขอทุ่นตั้ง
ทุ่นตั้ง
ครับผม
ห้ามวักห้ามเปอะ
ห้ามเปิด
ครับ วันนี้หลายแต้มหรือยังครับ
วันนี้ทำไปได้2 แต้ม
2 แต้มครับ2 แต้มเดี๋ยว
อากาศไม่ให้วันนี้อากาศไม่ให้
ช่วงเราไป ทักทายนะท่านอื่นบ้างครับ นี่ก็เป็นอีกท่านนะครับน้านงครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อน เดี๋ยวยังไงเราก็มาลุ้นกันครับ สำหรับบ่อนี้ลุง อินทูลบอกว่าเป็นบ่อหนึ่งนะครับซึ่งเตรียมปลาไว้ขุนไว้ครับต้อนรับ นานานักตกปลาในโอกาสต่อไปนะครับ ยังไงเมื่อพร้อมแล้วก็จะแจ้งกันไปอีกทีครับว่า จะเปิดเมื่อไหร่ บรรยากาศก็ดีครับ ดูปลาขุนลุงคูณกันครับ ก็มี2บ่อครับ เมื่อก่อนก็มีบ่อเล็กอยู่ด้านข้างครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาดุก สำหรับบรรยากาศครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ทำการเปิดบ่อสองกัน วันนี้ทั้งหมดก็มี37สายครับ สำหรับ37สายวันนี้ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายครับนี่ครับนะครับชมเลยครับโอ้โหหมานๆครับ หมานๆครับ ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับคนนี้ รูปร่างแปลกๆเสียงก็แปลกๆ โอ้โห นะเป็นผู้หญิงนะครับ สุดยอดเลยครับฝีมือ
เฮ้ยหมานกล้องว่ะ
ไปดูปลานากันครับ ไซส์ก็ประมาณน่าจะ6-7 ขีดครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยว
เต็มปาก
ยังไงนะก็เปิดหน้าทักทายเพื่อนๆ FC หน่อยครับเผื่อเพื่อนๆ FC ชาวลำปางจะจำได้
เออ กันเด้อ
นะเขาเน้นเต็มปากครับวันนี้ กติกามีแต่ทุ่นตั้งครับ โอ้โหนะเขาโชว์ครับโชว์ปลานะครับไม่ได้โชว์หน้า
อายค่ะอาย
เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับนะเขาเยอะปลาเมื่อสักครู่ นะ เพื่อนๆ FC ที่คอยติดตาม ก็คงจะอยาก เห็นหน้าค่าตานะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนะเขาจะเปิดหน้าให้ดูครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ FC ชาวลำปางพอจะจำหน้าได้หรือเปล่านะครับ น้าอะไรครับ
เจ๊หมวยค่ะ
เจ๊หมวยครับเจ๊หมวย เคยเห็นในเฟซแล้วครับ สวยครับเจ๊หมวย ตกปลาก็เก่ง ยอด
ปะโสปากำเด้อ
<laughs> คิวนั่น
น่าโยกโชกำหมอตีนั่นน่ะ ชูมาใครออกกล้องกันบะ อ้าวอันไหนพูดอ่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
ยอดทับทิม อ้าว
เยอะไว้เยอะไว้
ตัวนี้ทับพูดกูรับใจ
เอาได้อยู่ นี่ครับของนัตตีครับนัตตี
นาตีครับ
สุดยอดเลย
ตีน้อยลูกน้ำวัง
ตีน้อยลูกน้ำวังนะครับ
ตีน้อยลูกน้ำวัง
โอ้โหไซส์สวยเลยครับนั่นนะโอ้โห
เมียนดูหู้เนาะตีเนาะ
โล ครับโลครับโล โอเคครับสำหรับวันนี้นะตีครับตัวนี้ไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
5-6 ขีดครับ
แบบขีด
ใช้อาหารอะไรครับใช้อาหารอะไรครับ
เหยื่อตกปลายิ่งเจริญครับ
อ๋อติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่ 0899985007 ครับ
โอเคสุดยอดมีติดถังไว้
ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคครับ เหยื่อของน้ำมนต์ครับ
เหยื่อของป้อมันนั่นนะ
ครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาครับ สำหรับ ท่านที่อยู่ ลำปางโอกาสต่อไปครับลุงเขาเปิดอีกเมื่อไหร่ก็จะมีการแจ้งทางเฟซนะครับ ยังไงก็คอยติดตามกัน สำหรับวันนี้ก็เพิ่งมา เจอกันครับเป็นครั้งแรกครับ หลังจากไม่ได้เจอกันมากว่า17 ปีกับลุงอินทูล มาเจอกันก็จำหน้ากันไม่ได้ครับ ก็ต้องมารำลึกความหลังกันหน่อย กว่าจะรู้จักกันโอ้โห สำหรับนาๆท่านอื่นก็พอจะจำกันได้อยู่
นั้นน้ำไปเนาะเป็น10 กว่าปีเนาะ
ยังไงก็ จะพา17 ปีครับยังไม่ได้เจอกันเลย
ไอ้ต่อไปนี่ผมจะลงอีก ประมาณ200 โลแล้วก็ฮือหมูที่เก้านี่เก็บแค่ นั่น
แมตช์ต่อไปครับจะลงอีก200 โลกะว่าจะเปิดเมื่อไหร่ครับ
ยังต้อง ดูอีก
ต้องพักบ่อพักอะไรไปสักพักหนึ่งครับ
ครับ ครับ
สำหรับนาๆที่มาวันนี้นะครับ แมตช์หน้า มีเปอร์เซ็นต์ลดให้
ลดให้ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่ง เก็บครึ่งเดียวครับสำหรับท่านนาๆที่มาวันนี้นะครับในแมตช์ต่อไปเก็บครึ่งเดียวครับ ก็ใจดีครับลุงอินทูลใจดีครับว่างๆก็ ไม่แน่ครับเดี๋ยวยังไงอาจจะมาทำคลิปตกปลาเทสเป็นส่วนตัวครับ ก็เป็นการเช็คดูปลากัน เนื่องจากวันนี้ ก็พาน้าๆมาชมเฉยๆครับมาชมการตกปลา
ทับทิมทับทิม มาใกล้ๆนี้ถ่ายใกล้ๆป่าทับทิมนี่
เปิดหน้าได้แล้วเนาะ
ยอดครับ
เนื้อกันปะโอ้เนื้อกัน ไปให้ได้รู้นะ
ครับดูปลาของลุงอินทูลครับวันนี้
นี่ถ่ายเลย
สุดยอดเลยครับ
ทับทิม
ทับทิมประกันโดยลุงอินทูล ส่วนใหญ่ผมไปนั่งตรงไหนปลาก็กินตรงนั้นครับ
ปลามันชอบกล้อง
ครับสำหรับ บ่อลุงอินทูลนะครับมาก็ บริการอย่างดีมีห้องน้ำห้องท่าไว้เตรียมพร้อมครับสถานที่ลานจอดรถกว้างขวาง จอดได้ทั่วครับบริเวณรอบบ่อก็ยังพอจอดได้อยู่ครับกว้างขวางมาก
ทับทิมกินดีบอกกับนี่ถ้าอย่าลงทับทิมกึ่งต่อกึ่งเลยวะ
โชว์ปากกำเด้า
ทับทิมก็อยากตี เยอะเหมือนเบิ้ลบะ
เหมือนได้เดี๋ยวมันแตก
มันรูดกุดรับใจ
อาหารเนาะ
อาหารยิ่งเจริญ ยิ่งเจริญ โชว์อีกหน่อย นี่แหละอาหารยิ่งเจริญ
สุดยอดครับตีน้อยลูกน้ำวัง
พูดอีกตัวพูดอีกตัว
ตอนให้กล้องสู้กล้องไม่ปลากินละ
ครับไซส์ปลาขนาดนี้ครับ 7-8 ขีดครับ
อาหารวัดวืดครับ
อาหารวัดวืดครับน้าอะไรครับ
ไอเสริมไอเสริม
น้าเสริมครับน้าเสริมใช้อาหารวัดวืดว่ะ
โอ้โหตายแล้วว่าเล่นนะแต่รู้เนี่ย
มีเจ้านะพวกปิ๊กเหรอ
เปิ้นมีธุระของเปิ้น
อ๋อ
นั่นน่ะได้หลายตัวแล้ว3-4 ตัวแล้ว
ช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับ สำหรับกับข้าวที่น้าๆสั่งกันไว้ก็มาแล้ว สำหรับสถานที่จอดรถครับน้าๆ สะดวกสบายมากเลยกว้างขวางครับมีที่จอดเยอะแยะ
นี่ขนาดว่าเข้าหนาเจ้าที่ฝั่งอย่างหัวแดงมันผูกก็เอาหมดเลยค่ะ นี่ปากกินแน่ มันไปพานนะ การว่าจะตัว
ถ้าผมอยู่หลังนี่ป่าจะกินว่า
แน่แน่นอนกะ
<laughs> ครับ เพื่อนๆ FC นะครับ สมชื่อกับเซียนแก้วครับวันนี้ ดูครับ
ดูครับ
ไซส์ของเซียนแก้วครับโอ้โห
งานนี้
สุดยอดครับ
ถูกแน่ครับ บ่อตกปลาอินทูล
ใช้อาหารอะไรครับ
อาหารไอ้ยิ่งเจริญครับ
โอ
นี่
้
หายเบ็ดหวันครับนู่นเบ็ดหวันครับ
ครับก็ทักทายกันสนุกสนานไปครับ
รถจะเอาป่าเอาที่เสียบ
กินเข้าไปลึกเลยครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับ ของน้าอะไรครับเนี่ย
ออม
น้าออมสุดยอดครับช่วงนี้ก็ปลาก็หิวนักตกปลาก็หิว สำหรับวันนี้ครับ Pkbee Lifestyle ก็ได้พา เพื่อนๆ FC มาดูบรรยากาศการเปิด บ่อวันแรกของบ่ออินทูนะครับ เอาไว้พบกันโอกาสต่อไปครับนะ สำหรับคลิปนี้ ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC นานักตกปลาทุกท่านครับ ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาไหมธรรมชาติ และบรรยากาศของบ่อตกปลา บ่ออินทูล อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับบ่อวันนี้ <laughs>
วันนี้จ้างมาเป็นดารา
สุดยอดครับสุดยอด